ร่วมสนับสนุนโดย เงินฝากเผื่อเลือกพิเศษ 10 เดือนจากธนาคารออมสินโทร 1115
กลับเข้ามาสู่รายการพบกันวันอาทิตย์ยังอยู่กับคุณอรนุชนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นจิตอาสาในการดูแลผู้ป่วย หรือว่าผู้สูงอายุจริงๆหลักก็คือผู้สูงอายุที่อาจจะเจ็บป่วย หรือว่าดูแลตัวเองไม่ค่อยได้ สิ่งที่ทำก็คือมีจิตอาสา ซึ่งก็มีสมาชิกประมาณสัก 16-17 คน ไปช่วยกันให้ความรู้ให้กำลังใจ แล้วก็ช่วยกันหาข้าวของที่ขาดแคลนในการดูแลผู้สูงอายุไปมอบให้
ค่ะมาให้ ค่ะ
ซึ่งของเหล่านั้นมาจากการบริจาค
ค่ะ
หมอของพี่นุชนี่เวลาบริจาคให้ผ่านเป็นองค์กรไหนที่จะรับบริจาคนะคะ
ไม่มาบริจาคได้ที่เราเลยหรือว่าให้เราไปรับก็ได้
แล้วเราจะหมายถึงว่ามีหมายถึงมาที่โครงการเนี่ยเหรอคะโครงการเพื่อผู้สูงอายุ
ค่ะโทรติดต่อมาได้เลยค่ะ ค่ะ
แล้วเวลาไปบริจาคพี่นุชจะทำยังไงต่อหลังจากที่ได้รับบริจาค
รับมาแล้วเราก็เอามาทำความสะอาดหรือปรับปรุงให้พร้อมใช้อีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ
เมื่อผู้สูงอายุได้รับไปก็จะได้เปิดใช้ได้ทันทีเลย
อ๋อค่ะ
นะคะก็สำหรับการเอาไปผู้สูงอายุการส่งต่อเนี่ยเราส่งหลายรูปแบบนะคะ
อ๋อค่ะ
รูปแบบที่หนึ่งก็คือเราให้ใช้ถ้ากรณีผู้สูงอายุที่
ให้ใช้แปลว่ายืมใช้
ยืมใช้ให้ใช้จนหายคือเราพยายามจะช่วยเหลือตัวเองและทำให้
อ๋อยืมใช้ อ๋อ
กิจกรรมของเรามันยั่งยืนเราเลยพยายามจะผันตัวเองให้เป็นเหมือนธุรกิจเพื่อสังคมนะคะซึ่งอันนี้มันจะ
ค่ะ อ๋อ เป็น SE
ใน SE นี้เราจะต้องแบบเขาบอกว่า
ค่ะ
เราอยู่ได้สังคมมีความสุข
ค่ะ Social Enterprise นะคะตอนนี้กำลังนิยมมากทั่วโลกเลยอังกฤษเขาประสบความสำเร็จมาก
นะคะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ อันนี้เราก็ในส่วนที่บอกว่าอันแรกคือขายก่อนถ้าผู้สูงอายุหรือครอบครัวมีกำลังจ่ายเราก็จะขอให้จ่าย
ซึ่งก็จะขาย
ขายราคาก็ประมาณ
ราคาถูก
40% หรือ 30% นะ
อ่าค่ะค่ะ
คะ ก็อันนี้ขายไปพอได้เงินมาเราก็มาทำกิจกรรมที่เล่าไปนะคะ
อืมค่ะ
อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่ไม่มีเงินแต่คิดว่ามีเล็กน้อยเพราะอย่างน้อยเงินเดือนผู้สูงอายุมีแล้วจะได้ภูมิใจด้วยนะ
600 บาท
ค่ะเราให้ใช้จนหาย500
600 บาทต่อเดือน
บาทนะคะ
อ๋อ 500บาทเหมือนเป็น
กี่เดือนก็ได้500 บาท ใช้จนหายการันตีประมาณนี้
ค่า ค้ำประกันกัน
จะได้ภูมิใจด้วยว่าไม่ใช่สงเคราะห์เพราะเราอยากให้ผู้สูงอายุมีความภาคภูมิใจและ
ค่าเช่าอ่า ค่ะ
มีศักดิ์ศรีตรงนี้เราคำนึงถึงมากอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเราหาผู้อุปถัมภ์ให้กรณีอย่างเช่นรถเข็นอย่างเงี้ยมันต้องเป็นเจ้าของเลย
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะใช้ตลอดนะคะ
เราก็ หาแล้วก็ถ้าท่านไหนไม่ติดอะไรก็อยากให้เขียนเป็นเรียงความเขียนเล่าเรื่องนิดนึงอย่างคุณตาจากจังหวัดน่านเขียนมาบอกว่าอยากเที่ยวรอบสวน
ค่ะ อ๋อ
80 ปีแล้วอยากได้รถเข็นสักคันเงี้ยเราก็เอาจดหมายน้อยของคุณตาขึ้นในเว็บไซต์ของเราก็จะมีคนตอบมาว่าอ๋อรถเข็นคันนี้
ค่ะ ค่ะ
จะเป็นผู้ทำให้ราคา 1,200 บาท ประมาณนี้นะคะ
อ๋อค่ะค่ะ
แล้วเราก็จัดส่งไปให้
อ๋อหมายความว่าเรามีรถเข็นอยู่แล้วที่คนบริจาคมาแต่ว่าใครอยากจะมาซื้อจากเราเพื่อไปให้มอบให้คุณตา
ค่ะ นะคะ มอบได้ค่ะเราจัดให้
เราก็จัดให้ซึ่ง 1,200 บาทที่เราได้แม้ว่าเราจะได้รถเข็นมาฟรีแต่1,200
ค่ะ
บาทจะเอาไปใช้ในกิจกรรมที่จะไปช่วยเหลือ
ค่ะ
ให้ความรู้แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผู้สูงอายุท่านอื่น
ค่ะ การที่ไปเอารถเข็นมาเรามีค่าใช้จ่ายนะคะ
อ๋อ
เนื่องจากเราต้องเช่ารถไปรับ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
นะคะเราต้องหาวิธีใดวิธีหนึ่งแต่เราโชคดีว่าเรายังมีอาสาสมัครช่วยเราอยู่บางส่วนไปรับให้เรา
อ๋อค่ะ
แต่กรณีบางกรณีถ้าคุณตาคุณยายไปสวรรค์แล้วเขาเห็นแล้วคิดถึงอยากให้ไปรับทันทีนี่อาสาสมัครเราไม่ค่อยว่างเพราะว่าอาสาสมัครเราเป็นคนทำงานนะคะเราก็ต้องเช่ารถไปจ้างรถไปรับนะคะ
ค่ะ อ๋อเช่ารถไปรับมา
ซึ่งตรงนี้เป็นค่าใช้จ่ายพอมาถึงที่เราอาจจะมีบางตัวต้องซ่อม
ค่ะ ค่ะ
แล้วต้องทำความสะอาดอย่างเช่นเปื้อนมาเราก็ต้องซื้อน้ำยามาเช็ด
อา ค่ะค่ะ
ซึ่งน้ำยาก็มีราคาแพงนะคะ
ทุกอย่างเป็นต้นทุนหมดอา
ต้อง ค่ะเป็นต้นทุนตรงนี้จะมาช่วยนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ได้มาตรงนี้ไม่ได้แสวงหาผลกำไร
นะคะ ไม่มี
มากมายแต่ก็องค์กรก็ต้องอยู่ได้คือถ้าอยู่ไม่ได้นี่ก็ไม่มีคนทำงาน
ค่ะ ตอนนี้ยังอยู่ไม่ได้นะ
ยังอยู่ <laughs> อ้าวยังอยู่ไม่ได้เหรอคะ
<laughs> ตอนนี้แบบเพื่อนฝูงญาติพี่น้องต้องช่วยกันอย่างเต็มที่นะคะ
ต้องช่วยกันอะฮะค่ะ
ก็ยังอยู่ไม่ได้
แต่ก็อยากให้กำลังใจเพราะว่า
ค่ะ
หญิงว่า อยากให้มีคนอย่างพี่อรนุชเยอะๆนะคะแล้วก็ช่วยกันในชุมชนของตัวเองตอนนี้มีเห็นบอกว่ามีหลายชุมชนแล้วใช่ไหมคะที่เราดูแลอยู่
ขอบคุณมาก ค่ะ ค่ะเป็น5 ชุมชนแล้วก็ตอนนี้นุชเปิดเป็นศูนย์คือความฝันเริ่มเป็นความจริงที่บ้านรวบรวมเงินซื้อที่ให้93ตารางวานุชเพิ่งทำบุญไปเมื่อวันที่25เมษายนนะฮะ
ค่ะ อ๋อ อ๋อเปิดเป็นเนิร์สเซอรีที่เราต้องการแล้ว
เป็น day center เล็กๆนะคะก็เป็นที่ตั้งของร้านคุณตาคุณยายด้วยเพราะเดิมที
เป็น Day Center ค่ะ ตั้งชื่อว่าร้านคุณตาคุณยายเหรอคะอ๋อ
ค่ะแล้วพื้นที่ทั้งหมดเรียกว่าศูนย์เพลินวัย
ศูนย์เพลินวัยเออตายแล้วน่ารักนะคะดูฟังดูเพลิดเพลินศูนย์เพลินวัยแล้วศูนย์นี้มีอะไรอยู่ในนี้บ้างคะ
เพลินวัย ค่ะ ค่ะ ศูนย์นี้ก็จะเป็นที่ตั้งของร้านคุณตาคุณยายเป็นที่ทำกิจกรรม
ร้านคุณตาคุณยายก็คือร้านที่เราเอาของมารับบริจาคแล้วก็เอาไปขายต่อราคาถูกอาๆค่ะ
ร้านที่รับขายเนี่ยค่ะ ค่ะนะคะ นิดนึงร้านคุณตาคุณยายที่ลืมบอกว่าเรามีบริการให้เช่ารถเข็นด้วยนะคะเพราะอย่างปีที่แล้วนี่เราดีใจมากเลยรถเข็นเราได้ไปเที่ยวทั่วเลยไปถึงญี่ปุ่นฮ่องกง
อ๋อ
2-3 รอบ
อ๋อยืมเช่าไปต่างประเทศ
แล้วก็ เช่าไป แล้วก็อย่างงานรับปริญญาเนี่ยออกทุกวันเลยค่ะ2 วันคนละ2วันเอาคุณยายไปร่วมงานรับปริญญา
อ๋อ อ๋อ วันละ กี่ร้อยคะวันละกี่บาท
ก็วันละ100 บาท
วันละ100บาทอา
ค่ะแล้ว5 วันแรก100 บาทวันที่6 50 บาท
อุ๊ยตาย <chuckles> วันละ20 บาท
แต่เราขอมัดจำไว้ 30ไว้ 3,000 นะคะ
อ๋อ อ๋อค่ะๆแล้วมาคืนก็ได้เงินคืนไป
ค่ะเพราะว่า ค่ะเผื่อไม่อยากมาคืน แต่เราอยากให้มาคืน
<laughs> เท่ากับซื้อไปเลยจริงๆซื้อ1,200เองนะมัดจำ3,000
มูลค่ามันตัวที่ให้ยืมนี่มันแพงนะคะ
อ๋อ
มันเบาแล้วมันดีมากๆเลยมันสวยเราก็อยากเก็บให้ได้ใช้ทุกๆคนนะคะถ้าไงเอาไปแล้วอยากให้กลับมานะ
อ๋อ ทุกคน เวียนกันใช้ ค่ะๆอาๆค่ะอย่าเอามาให้คนอื่น
เราไม่อยากได้ 3,000 นะคะ ค่ะแต่ก็ดีใจเมื่อปีที่แล้ว
เวียนๆกันใช้
คุณตาคุณยายได้นั่งรถเข็นเราไปเที่ยวจำนวนมากเลย
อาค่ะค่ะก็มี
นะคะ
บริการให้เช่าอุปกรณ์จำหน่ายอุปกรณ์ราคาถูก
ค่ะ หาผู้อุปถัมภ์
แล้วก็หาผู้อุปถัมภ์ให้นะคะรวมถึงรับบริจาคสิ่งของ
ค่ะ ค่ะ
แล้วที่เป็นศูนย์นี่คือรับดูแลผู้สูงอายุด้วยไหมคะ
ยังค่ะยังค่ะจะเป็นศูนย์กิจกรรมก็คิดว่ามันค่อยๆพัฒนาเพราะว่าถ้าเป็นเรื่องรับดูแลนี่มีคนติดต่อมาทุกวันนะแต่เราคิดว่า
อา ค่ะ
มันต้องพร้อมมากพอสมควร
น่าจะต้องขอใบอนุญาตเลยนะคะเพราะว่าเหมือนสถานพยาบาลอย่างหนึ่งเนาะ
ใช่ตรงนี้ด้วยเรื่อง facility เครื่องอำนวยความสะดวกทั้งหมดต้องใช่ค่ะ
ใช่ทางลาดมีที่เตียงกี่เตียงมีต้องมีนางพยาบาลนู่นนี่นั่นโน้นก็ต้องมีรายละเอียด
ค่ะ อะฮะ ตอนนี้เราทำเป็นแค่ศูนย์กลางวัน
ค่ะ
ที่ผู้สูงอายุก็มาเจอกันเราอาจจะกำหนดตอนนี้ที่กำหนดไว้ก็จะมีตัดผมให้แล้วแต่จะหยอด
อา ค่ะ
ก็คิดว่าจะพยายามติดต่อของนักกายภาพบำบัดให้มาช่วยเพราะมีคุณตาคุณยายแถวนั้นสโตรกหลายคนก็คิดว่า
ค่ะ อ๋อ
ถ้ามาจะได้ไม่ต้องไปโรงพยาบาลก็มาทำกันที่นี่เลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วคิดว่าจะเป็นแหล่งเรียนรู้คือเราจะเป็นศูนย์ถ่ายทอดภูมิปัญญาก็คิดว่าจะมี คุณตาคุณยายมาสอนทำขนมสอนทำอะไรนะคะแล้วก็มาสมัครเรียนกัน
อาไม่หวังเอาวัยรุ่นมาสอนบ้างเหรอคะ
ก็จะให้ <laughs> วัยรุ่นเป็นนักเรียน
<laughs> มีแต่คน อ๋อมาสอนเด็กๆอา
อยากให้ ค่ะ อยากให้วัยรุ่นมาเรียน
ใช่มีประสบการณ์มามากอืม
แล้วก็เป็นที่พักผ่อนรีแลกซ์ให้ผู้สูงอายุแวะเข้ามา
นะเป็นที่พบปะสังสรรค์สวนเสเฮฮากัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้ถ่ายทอดความรู้ประสบการณ์ให้กับเด็กๆรุ่นใหม่ด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พื้นที่เกือบๆ100ตารางวา
ค่ะ93 <laughs> ค่ะ
ค่อยๆค่อยๆขยับขยายไปเรื่อยๆแต่ว่าวันนี้นี่อยากจะให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าแรงบันดาลใจเล็กๆของผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยนะคะก็กำลังค่อยๆขยาย
ค่ะ
กิจการให้ใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆโดยที่มีความฝันเป็นเป้าหมายสูงสุดอยากที่จะดูแลผู้สูงอายุแต่ดิฉันเชื่อว่าความฝันแบบนี้คงต้องเกิดขึ้นอยู่กับคนหลายๆคนโดยเฉพาะยิ่งคนไทยที่มีจิตเมตตาจิตกุศลนะคะเพราะฉะนั้นตามชุมชนต่างๆตาม
ค่ะ ค่ะ
หมู่บ้านต่างๆที่อาจจะขาดแคลนต้องรออยากจะรอภาครัฐอยู่ฝ่ายเดียวรอไม่ไหวแล้วค่ะภาครัฐเขาก็อุ้ยอ้ายไม่ไหวทำอะไรไม่คล่องตัวมากนะเพราะฉะนั้นถ้าดูแลตัวเองได้อาจจะมาเรียนรู้จากพี่นุชนะคะ
ค่ะ
ทำยังไงเริ่มต้นยังไงทำศูนย์ยังไงต้องการความรู้แบบไหนปรึกษาหารือกันส่วนใครอยากจะทำบุญวันเกิด ไปบริจาคของได้ที่พี่นุชนะคะแล้วเราก็ถือว่าเป็นการทำบุญหลายต่อให้กับผู้สูงอายุหลายๆท่านต่อๆไปในอนาคตด้วยวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับคุณอรนุชเลิศกุลดีหลกนะคะประธานมูลนิธิช่วยไร้พรมแดนและนี่ค่ะเจ้าของโครงการเพื่อผู้สูงอายุ
ค่ะ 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 ค่ะ
for Oldie Project นั่นเองขอบพระคุณมากค่ะพี่นุชค่ะเป็นกำลังใจให้อยากให้ฝันเป็นจริงแล้วก็อนุโมทนาบุญในการดูแลผู้สูงอายุทุกท่านด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะหมดเวลาสำหรับรายการพบกันวันอาทิตย์ค่ะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าผู้สูงอายุของเรากลับมาเป็นผู้ดำเนินรายการร่วมเหมือนเดิมนะคะแหมคุยเรื่องคนสูงอายุคุณดำรงมักจะหนีดิฉันเรื่อยเลยนะคะแต่ว่าสัปดาห์หน้าไม่พลาดแน่นอนค่ะวันนี้ดิฉันสิริบูรณัฐพันธ์ลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ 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 อืม ค่ะ จริงๆโครงการนี้เกิดขึ้นก่อนแม่เสียนะคะ
คิดอะไรยังไง อ๋อค่ะ
ก็คือ พอพ่อเสียก็ตัดสินใจว่า อยากจะทำงานอะไรที่ได้ดูแลแม่ด้วย
ค่ะ
ก็เลยคิดว่า ตั้งใจว่าอยากทำเหมือนเป็นเนสซอรี่ คืออยากทำเนสซอรี่ผู้สูงอายุดูแลผู้สูงอายุแล้วก็ได้ดูแลแม่ด้วยแล้วก็เราน่าจะดูแลเพื่อนของแม่ด้วยอะไรเงี้ยก็หมายถึงว่าดูแลร่วมกัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วขณะเดียวกันเราน่าจะมีเงินนั่นคือความฝันสูงสุดนุชอยากเปิดเป็นเนสซอรี่ผู้สูงอายุเอารายได้นั้นส่งเสริมการศึกษาเด็กกำพร้ายากจน
ค่ะ